ちちちもちも道のちもしちちちもちも君の気持ちまみむめみも雨のち晴れてなんかちょっとファンシーちちちちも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 し気持ちうれしい。
โอเคครับผมก็สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องNAINOIZ Channel นะครับผม วันนี้เรามาไต่ rank กันนะฮะ <laughs> rank คอน30 ดาวนะครับผม ช่วงนี้ตึงมากเลยนะ ช่วงท้ายซีซั่นเนี่ย ตึงจัดๆเลย ตึงกว่าต้นซีซั่นอีก กะว่าจะไปขึ้น Supreme ซะหน่อยนะ ไม่น่าจะขึ้นนะเนี่ยซีซั่นนี้ดูจากทรงแล้ว ตึงเกินนะ <laughs> เจอแต่พวกตึงๆนะครับช่วงนี้ ก็จะ re-rank แล้วนะทุกคนก็รีบๆไต่ rank กันนะฮะ re-rank สิ้นปีใช่ไหมสิ้นเดือนธันวาดิถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณนี้นะฮะ แทง เฮ้ย โอ้โหมันโอ้ เฮ้ยโอเค น่าจะตายอยู่นะ โหดึงไม่ถึง <laughs> ดึงไม่ถึงเมื่อกี้ เอา มีไปป้อมฮะรอเข้ารออะไรก็ได้วะ น่าจะได้นะ โอ้โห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  โอเคเรียบร้อยฮะโอ้ย damage เราตายอะ รอดวะน่ะเฮ้ยรอดอ่ะ เอ้ยเซ <laughs> เรียบร้อย <laughs> โอ้โห จะรอดจะละ เดี๋ยวเราออกเป็นรองเท้าก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยออกไปของซับแบบเต็มๆนะฮะเราจะได้ เดินเกมได้ไวขึ้นหน่อยนะเราจะได้เดินไวๆเลยนะฮะเวลาช่วยเพื่อนอะไรอย่างงี้นะ มันยิงฟรีอ่ะโอ้เบบีเดียว <laughs> วีล่า ไม่มีติเลยนะ เขาน่าจะเอา dark นะฮะ หรือเปล่าฮัลโหล โอเควิล่าโผล่กลางแล้ว เมื่อกี้ถ้าผมเดินผ่านทางนี้ได้ผมตายแน่นอนป่ะวิล่ามันมีตันนะฮะผมตายชัวร์ๆป้าบๆ <laughs> แน่นอน ตุยเย่ ทีม <laughs> ทีมอยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อนรีบมาหน่อยโอ้โห มันได้มังกรไปเนี่ยนี่ว่าละ โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน เมดเรายังมาไม่ถึงใจเย็นๆ ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นโอ้โห ว่ามันจะกิ้งให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะพระเจ้าให้ตายเถอะ โว้ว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 โอ้ เกือบตายเกือบแล้ว นิดเดียว เมื่อกี้โดนตีแปะเดียวเรียบร้อย ดีที่ยังรอด เฮ้ยเกือบเลยเกือบตายฟรีเมื่อกี้ โอเคเราออกเป็นของซับชิ้นใหญ่นะแต่เกมนี้ผมจะออกเป็น ล้างสถานะนะฮะเพราะว่าโตโน่เนี่ยมัน มี skill CC แบบ หมู่นะฮะมันจะทำให้เราเสียจังหวะการเล่นได้นะเราก็เลยออกเป็นล้างดีกว่านะฮะมันจะคุ้มกว่านะทุกคน ของ sup เนี่ยมันไม่ตายตัวนะครับแล้วแต่สถานการณ์เลยนะถ้าฝั่งนู้นมีซีซีเยอะก็ออกเป็นล้างสถานะนะฮะ แต่ถ้าฝั่งนู้นมี ตายสวยสวยเพื่อนสวย โอ้โห ไม่ถึงว่ะปิดป้อมก็ไม่มี แต่ผมกดปิดป้อมไปแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> ผมกดใส่อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ ตีไปเพื่อน โอเค ไม่มีตีถ้าเมื่อกี้ผมพุ่งเข้าไปนี่มันไม่น่าจะตายนะผมน่าจะตายแทนนะฮะเมดเข้ามาด้วยเมื่อกี้ ทีมไม่น่าจะทันนะ ใจเย็นเพื่อน ulti ไม่พร้อม เราจะเล่นก็ต่อเมื่อ ulti เราพร้อมหรือทีมเราพร้อมนะฮะ มันจะได้เปรียบนะ ถ้าวันเดอร์ไม่มี ulti เนี่ยเราจะเล่นยากมากนะครับ โอ้ เฮ้ยโอ้โห เอาว่ะ ตาย โอเค ไม่ตายโอเค มันต้องตามสุดนะฮะเผื่อมันจะรอดนะ มัน <laughs> ต้องตามไว้ก่อนนะ มาไหม ไม่น่ามาแล้วอ่ะ โอ้โหมันตี dark โอเค ว่าจะดัก mage ซะหน่อยนะ mage ฝั่งนู้นมันไม่มาไงโอ้เสียฟรีเลย โอเค <laughs> ว่าจะปิดหลังซะหน่อยโอเค เขารู้นะ โอ้โหเขาได้ทั้ง buff ได้ทั้ง buff มังกรทั้ง buff dark เลยวะ เอาเรื่องเกินโอเคไม่มี จริงๆก็ไม่ต้องใช้ skill 2เช็คพุ่มก็ได้นะครับเผื่อแบบเขาอยู่กันเป็นหมู่แล้วก็จะตายฟรีนะ มันเสี่ยงเกินไปเมื่อกี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะ <laughs> ไม่แนะนำเลย ขอมังกรได้ไหมโอเค โอ้โหไม่โดน ถ้าเมื่อกี้ปลาตัวนี้เรียบร้อยอะ ตายเพื่อนสักตัว เฮ้ยโอ้โห โอ้โหผมมันได้กดล้างให้เพื่อน <laughs> มัวแต่โฟกัสมัวแต่โฟกัสเฮ้ย โอเคเรียบร้อยฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหฟอเรนเหนือขั้นหนี แพนด้า ตายเฮ้ยโอ้โห เอ้ยไปไหน โอ้โห มันแดดหลบอันติผมอ่ะ โอ้โหเอาเรื่องนะแพนด้าตัวนี้เอาเรื่องนะ เอาเรื่องจัดเลย เฮ้ยบน เฮ้ยรอดมาแล้ว ไม่ได้ไปด้วยนะ เคลียร์คลิป เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเค โอเคเดี๋ยวมาขึ้นไปบนแล้วนะ เรารอรับกลางกับ mage ดีกว่านะทุกคน เคลียร์แล้วก็เราก็จะเดินไปกับ mage นะฮะ mage ตามมาดิเพื่อน <laughs> ตามมาหน่อย โอเคเบรกเขาลงไปล่างนะ โอเคไม่เป็นไรฮะโอ้ เราจะสุ่มเสี่ยงกับวิลล่าไม่ได้นะฮะโดน burst ทีเดียวเอาจะตายเลยนะ carry เอ้ยไหวไหมนะ ช่วยบนดีกว่า ไฟไม่น่าจะทันนะ ตายแล้วโอเค last shot <laughs> เฮ้ยโอเคสวย ว่าเป็นการล่อที่ดีฮะ ทีมเราแม่งเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่การตัวบางๆไว้ก่อนนะฮะไม่ใช่ตัวบางๆดิตัว damage ฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยวแค่โตโร่กับแพนด้านะ โอเคน่าจะได้กลางนะ โอเคครับโตโร่เคลียร์อยู่แพนด้าโผล่ล่างโอเคได้กลางนะ ได้กลางฟรี คอนเขาน่าจะกันล่างให้นะ โอเค โหโตโร่ดันป้อม <laughs> รีบไปเพื่อนเดี๋ยวป้อมแตกเดี๋ยวป้อมจะแตกเอาเพื่อน โอเคชิ้นต่อไปเราออกเป็น Frost Cape นะฮะเราจะได้ slow carry เขาได้ carry กับ mage เขานะฮะ จะทำให้เราได้ kill ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับผม แล้วแต่สถานการณ์นะฮะถ้าเกมเรานำแบบสุดๆก็ออก spear ก่อนก็ได้นะ จะได้ค่าง่ายกว่าเดิม <laughs> แต่ที่ผมออก Frost Cape เนี่ยมันจะได้ slow ไงจะได้แน่ใจนะฮะแน่ใจกว่าเดิมนั่นเองนะ หวัดดีโอ้โห ulti ไม่โดนใครเลย โอเค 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 ชอบเดินเข้าซอกนี่ตลอด <laughs> เบียดไหลไปดูเลย โอเคเราโซนให้เพื่อนนะนี่ โซนไว้นะเพื่อนเราเคลียร์ creep ไปเมื่อกี้เราต้องโซนไว้ก่อนนะฮะเพื่อแบบจะมีตัวอะไรมาเพื่อนเราจะได้รู้ก่อนนะ โอเค buff แดงฟรีฮะ ulti ไม่พร้อมว่ะ ปาไม่โดน <laughs> ถ้าปาโดนก็น่าจะครึ่งหลอดนะ ใจเย็นเพื่อน เราไม่สู้นะฮะ ก็ทีมเขาเกิดมาละ ไวโอมาละ โอเคเรามาโซนไว้นะโซนมังกรไว้นะฮะ โอเคไม่มี มาไหม เฮ้ยโอ้โหโผล่บน3โอเคป้อมแตกอะ <laughs> โอเค สติพร้อมนะน่าจะตายอ่ะสักตัวหนึ่งอะ ไปโอไหมเพื่อน ไปโอไหม เฮ้ยโอ้โหโอเคครับไปโอ flicker มาละไม่เป็นไร โอเคถ้าโตโร่อยู่นะ โอเค โอ้โหแต่นะคอสโดนวิล่าดักว่ะ เอ้ย โอเลน โอ้โห กาด้าก็อยู่ เฮ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้เพื่อนเราจะตามเหรอ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหวีล่าเดินขึ้นเลย <laughs> พร้อมแบบวีล่า โอเคไม่น่ามาเฮ้ยโอ้โห ขอโทษครับพี่โอ้โหสวย เอาวะสลิมแม่งปลาแม่นเหมือนกันนั่นนี่เนี่ย เมื่อกี้ผมไม่เห็นได้ไงวะว่ามันมาอยู่ตรงนั้นอะ <laughs> โอ้โหเกือบตายเมื่อกี้ถ้าสลิมปลาไม่โดนนี่เรียบร้อยตายชัวร์ๆเฮ้ยไวโอตาย ตายชัวร์โอ้โห ไม่ถึง ไอ้ ตันอีกตันแล้วตันอีก ปลาแม่นเกิน สลิมแม่งโคตรเอาเรื่องอะ <laughs> ปลาโคตรแม่นเลย เฮ้ยเดี๋ยวเอ้า เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหกด skill <laughs> เมื่อกี้ค้างเลยแวบนึง ค้างแบบน่าเกลียดมากเลยผมกด skill 2ไปตั้งนานแล้วแม่งเพิ่งโผล่มา เอาเพื่อน โอเค จบครับเรียบร้อยโอเคมัน easy มาเกมเนี้ย <laughs> เกมนี้มัน easy วะ ปกติเจอแบบไม่แต่ตึงๆอ่ะไม่รู้จะตึงอะไรนักหนา เกมนี้รู้สึกว่ามัน easy เกิน <laughs> easy จริง10 นาทีถึงไปได้เกมได้ รู้สึกมันไวมากเลยนะ ปกตินี่ประมาณ10-15 นาทีขึ้นอ่ะทุกเกมอ่ะที่ผมเล่นอ่ะ อันนี้มันง่ายไปไหม <laughs> มันไวมากเลย โอเคโอ้ย MVP ด้วยดาวที่32 MVP ด้วยครับ เอาเรื่องนะเกมนี้ <laughs> แล้วมันจบง่ายยังไง กี่นาทีเนี่ย โอ้10 นาทีเอง easy จัด โอเคครับก็สำหรับขอขอบคุณสำหรับคนที่รับชมจนจบด้วยนะฮะ